ในที่สุดผมก็มีแมวแล้วครับผม แมวน้อยชื่ออะไรดีก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อ แต่ขี้อ้อนมาก สิเอาแต่หอมกับผม กับผมให้อยู่ใดก็ไม่อยู่ มันอ้อนเกินนะ มันถูหน้าถูหลัง ผมสิจับตัวมันไปเล่นตรงนั้นนะครับ ให้มันไปกัด ให้มันไปขูดไปกัดผ้าขมอยู่จั่งซั้นนะครับ ถ้ามันไม่ทำมันก็ย้ายมุ้งนะครับ มันไม่เอาไหนครับผม <laughs> อ้อนอย่างเดียวครับ แมวตัวนี้ครับ มันเป็นแมวตัวเมียนะครับ อยู่ดีๆ มันก็มา จักมาแต่ไส ไผเอามาก็ไม่รู้ครับผม <laughs> แล้วผมก็สินอนแล้ว บ่เว้าหลาย ถ่ายมันก่อน ขี้อายบ่นี่